ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับใน Minecraft เช่นเคยนั่นเองนะ ในโปรเจกต์ของรถนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ เอ่อ อี พี ที่แล้วนะคะ เราได้ เราสามารถเจอเพชรได้ประมาณหกก้อนนั่นเองนะคะ ก็เลย วันนี้เราจะไปขุด ขุดอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาไปทำ เอา ที่เอาไปไปทำ เออ เขาเรียกว่าไปเมืองนรกอ่ะ อ่ะฮะ ประตูนรกนั่นเองนะคะ ก็เลย ตอนนี้เราก็ต้องการน้ำถังน้ำนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปตักน้ำก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับครับครับ ตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร ตึ๊ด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  ไม่ต้องถามนะว่าทำไมเวลตอนแรกมีอยู่ที่อยู่ไอเนี่ยสี่นะฮะ ก็ ขุดขุดเหมืองไปปุ๊บ ตกลง ตกอะไรวะ ตก ไอ้นั้นเขาเรียกว่าอะไรวะ ตกลาวาตาย อ่า ลืมบอกนะคะ ตรงนี้คือฟาร์ม ฟาร์มไก่นั่นเองนะคะ ก็ไปล่ากันมา ไปล่าให้เพื่อนเล่นให้ ไปล่ามาให้ โอ้ drop แล้ว ชึบ จึ๊บจึ๊บ เด้ โอเค งั้นเราไปเลยเนาะ ต่อ ปึ๊บ โห มาถึงเจอ redstone เลย วิธีเวลาแบบเรากลัวว่ามันจะตกตายไหมนะคะ ก็มีอยู่แค่ประมาณสองวิธีก็คือให้เราทำอย่างนี้นะ ปึ๊บ เทน้ำอย่างเงี้ยไป เทน้ำไปเรื่อยๆนั่นเองนะ เนี่ยเห็นไหม อย่างนี้พอพอเทน้ำไปปุ๊บ เราขุด redstone ไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเฮ้ยเราจะตกตายไหมนะ เดี๋ยวลองดูนะ คือรถลองจะลองขุด redstone ให้นั่นเองนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ว่าถ้าสมมติว่ารถขุดไปเห็นไหม มัน redstone มันก็ drop ไปหายไปเลย แค่นี้แหละ redstone redstone เนี่ยเราต้องใช้ประมาณสิบอันนะฮะ ถ้าเราไม่ผิดสิบอัน เอาไปทำที่ประตูนรก ขุดไปเรื่อยๆ ถ้ามีเด็กถามว่าพี่โรส <laughs> ผิดตั้งแต่ fail เลยอ่ะ จริงๆ เห็นพี่โรสเขาบอกว่าพี่โรสที่จริงอ่ะ มันใช้กับไอ้นั้น พี่โรสมันเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมาะเพชรจะอยู่ในช่วงวัยประมาณสิบสองนู่นนี่นั่น ก็บอกโอ๊ยตายขอโทษอะไรเงี้ย ผิดตั้งแต่นั้นเลยเริ่มคลิปเลย โคตรหน้าแตกอ่ะ เราเสียวจังเลย อีกห้าอันนะคะถึงจะได้ เห็นไหม มันก็จะเด้งอย่างนี้ไปเลย เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรว่า เฮ้ย แม่ง จะตกลาวาตายไหมถ้าสมมติว่าเราจะเอากับคืนก็คือแค่เอาถังไปเก็บแค่ไอ้ถังไอ้นั้นไปเฉยๆนะฮะ เราสามารถอยู่ตรงนี้แม่งเลย <laughs> มันไส้ลาวาตอนที่เราทำที่ทำเราตาย เฮ้ยนั่นนั่นนั่น กูไม่กล้าเถียงกับลาวาเลยแม่ง ลาวาน่ากลัว วันนี้เราต้องทำเมืองไปประตูนรกให้ได้นะฮะ ใครที่แบบสมมติว่ารถทำไม่ได้นี่คือแบบเฟลมากเลยจริงๆ อืม ตั้งใจที่จะไปมันนรกจริงๆนะ <laughs> อี พี นี้คือจะเอาไปให้นรกอย่างเดียว อ่ะสิบอันแล้วนะฮะ ตอนนี้พอได้ครบสิบอันแล้วปุ๊บ เอาถังน้ำมา เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่แถวๆพวกนี้ก่อนละกัน อืม กูเสียว <laughs> กูเสียว ต้องพูดอย่างนี้ redstone ได้ redstone มาแล้ว เล็กๆ ขุดแถวๆนี้แล้วกัน ขุดแถวนู้น แถวนี้ขุดจากอ๋อนี่ไง เพราะตอนนั้นมาขุดกับเพื่อนเพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกว่าอะไรนะ ขุดให้แล้ว แต่ เอาไปถ่ายคลิปละกัน เพราะว่า จะพูดตรงๆนะฮะ มันผมเลยผมบอกมันว่าห้าม ห้ามใช้ โอ้โห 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 กูไม่ง้อหรอกเกือบแล้วไง เนี่ย เร็วมากอะ โอ้โห เพื่อนแม่ง ไม่บอกเลยนะ เออ ถ้าขุดลงไปแม่งจะตายอะไรเงี้ย ตาย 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 แบะ โอเค เอา เอาฝั่งนู้นดีกว่า เสียงตาย ไม่เอา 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 ขุดตรงเลยนะ เอ้ย เจอของดี เจอของดีเว้ยเก๋ กรี๊ดเลย เพิ่งพูดหยอกๆเลย ตายเถอะ อยากจะดีใจอย่างนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งอะ ขุดขุด อืม ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อย ขี้เกียจขุดละ เออ ผมลืมบอกนะฮะว่า อุตส่าห์นั่งไปเก็บของมานู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย แถวนี้มีไหม เดี๋ยว อ๋อ นี่เหมืองเก่านะฮะ ที่เราแบบ อี พี แรกอะไรเงี้ย อ่าฮะ นี่เราต้องมาเหมืองนี้เว้ย เอ้ย ซอมบี้ นี่ก็กว้างขึ้นแล้วนะฮะ ก็นั่งขุดกัน โอ้โห ได้ของมาได้ขนาดนี้แหละ โคตรขุดก็คือนู่นจะแถวยาวอย่างเงี้ย เหมือนห้องเลยอะ เดินเลยดิ ก็แบบนั่งขุดกับเพื่อนโอ้ นั่งคุยกันไปด้วยนะ เฮ้ยมึงนู่นนี่นั่น ชึบ ถามว่าทำไมเรา เขาเรียกว่าอะไรวะ ทำไมแบบเออเห็น redstone แล้วทำไมไม่ขุดกลับไปเลยอย่างเงี้ย มันก็ขุดไม่รอดอะตอนแรกมันแบบขุดมันเยอะมากอะเออ ตอนที่จะขุดเหมืองอย่างเงี้ย <coughs> เออ ได้ข่าวว่าปาร์คคิลเลอร์นะฮะ ได้ทำ ได้ ได้ทำอะไรวะ ได้ ได้ทำ texture pack นั่นเองนะฮะ ของมันก็ลองไปโหลดใช้กันเนาะ เออ มันใช้มันก็สนุกดี หอยปาร์คมันก็ใช้ ใช้ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ลองไปโหลดกับของไอ้ปาร์คดู พอรถจะลองมาเล่น รถจะลองใช้อยู่แต่ เราให้จบ อี พี นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราชินกับ เขาเรียกว่า texture pack อันนี้เนาะ อืม เดี๋ยวเด็กมันแบบ เฮ้ยอะไรวะ รถเปลี่ยน texture pack อีกแล้ว อะไรวะ แม่งไงเงี้ย อืม โอเค มืดจิบปุ่งเลย ปรับให้มันสว่างได้ไหม สว่างก็สว่างเกินอะ ชึบ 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 โอ้ย ไม่ ไปฝั่งโน้นดีกว่า เผื่อเจอของ ถ้าเจอของนี่แบบ โอ้ม แต่ถ้าเจอลาวานี่ไม่นะ อ่า ไงพวกอย่างเงี้ย เฮ้ย เราไม่ได้ที่ขุดมาไม่เอาละ เจอ อี พี นี้ก็น่าจะทำให้ ให้แค่อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อี พี นี้ทำอันนั้นพอนะฮะ ทำแค่จะสร้างเมืองแค่นั้นเฉยๆ ทำไมกูถัดทอดอย่างนี้วะ เฮ้ย <laughs> วันนี้ทำไมดวงดีจังวะ เฮ้ย ทำไมดวงดีจัง โอ้โห วันนี้ดวงดีมากอ่ะ โอ้ยขอบคุณครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อดวงดีจริงๆอ่ะวันนี้ มีที่ไหนอีกไหม อยากได้อีก ต้องพูดอย่างนี้ว่ากูอยากได้อีกเข้าใจไหม ได้มันยี่สิบก้อนโว้มโว้ม พูดอย่างนี้โอ้ม ถ้าดูจากแผนที่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว แผนที่ กดตัวอะไรวะ โอ้ช่างแม่งเหอะ นะตามเนี่ยเห็นไหมแม่งเป็นเหมือนแบบ แผนที่เลยแบบแผนที่อะไรวะแผนที่แบบลายๆอย่างเงี้ยเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคงั้นเอาเราเราเริ่มไปทำเมืองนรกเลยดีกว่านะฮะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโฮม ดีใจแล้วแม่งได้ได้เพชรมายี่สิบก้อนเออออกออก รออะไรดีใจชิบหายเลย โอ้ รวมกันเป็นยี่สิบสามก้อน <laughs> เออไปหมดแล้วกู โอเคนะฮะเราเริ่มทำการปฏิบัตินั่นเองนะฮะ คือขุดตรงนี้ ที่ตั้งการเอาไว้ เห็นบอกว่าข้างล่างสองใช่ไหมหนึ่ง สอง แล้วก็อันนี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ปะวะ ใช่แล้วแหละมั้ง แล้วก็หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แล้วข้างบนก็ อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้อ่ะฮะ เราลืมอะไรรู้ปะ เขาเรียกว่าอะไรทรายทรายนั้นอะที่เราขุดกันมา มันต้องมีเลยนะถ้าเรา นี่ไง เราต้องขุด ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ นี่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 อันนี้ เราต้องขุดอันนี้ให้ได้ เพื่อให้มัน drop ออกมาให้มัน drop ไปนี่ไงได้แล้วนี่ไง โอ้ได้จริงในถังเราก็มีว่ะ เออตายแล้ว โรดเอ้ยสมองสมอง เราใช้มันใช้อะไรบ้างวะเหล็กปะ เหล็กอันนึงอ่ะฮะ แล้วก็ได้แล้วนี่ไงโอเคนะฮะ อี พี นี้ก็ทำสำเร็จนั่นเองนะคะ ทำสำเร็จแล้วแน่เลย ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้นี่เฟล ฟึบเย้ เฮ้ ดีใจ โอเคนะ อี พี นี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะคะ ทำเมืองทำประตูนรกนั่นเอง เย่เย่เย่ โอเคนะคะ ค่อยพบกัน อี พี ต่อไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ เดี๋ยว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 คนให้มันออก โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย